ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางจีนภาคบ่ายจีนเมื่อเช้ามาตัวรองนะครับจีนเมื่อเช้ามาตัวรองสี่เนาะ ต้องขออภัยนะครับฟันผิดนะครับต้องขออภัย ฟังการวิเคราะห์จีนบ่ายครับยังไงก็วันแรกก็ กวนเบาๆไปก่อนนะครับ จีนวันที่สิบสองเมื่อเช้าปิด ห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดเมื่อเช้าหุ้นนอกไหลเจ็ด นี่คืออีไหลเจ็ดจีนไหลเจ็ดแต่ตอนที่ผมคิดนี่ผมยังไม่รู้ผลหักนะครับ จีนบ่ายน่าจะอยู่ประมาณนี้ท้ายสี่ท้ายเจ็ดเหมือนเดิมหรือไม่ก็ท้าย เก้าท้ายสองนะครับผมว่าน่าจะประมาณนี้เนี่ย ส่วนตัวผมชอบเหมือนเดิมครับสี่เจ็ด รูดไปที่คนฟันไปที่สี่นะครับ จอศูนย์สี่ สองสี่ สามสี่ ห้าสี่แล้วก็เก้าสี่ครับ ร้อย ร้อยเจ็ดครับ ร้อยเจ็ดเนาะแล้วก็ชอบอยู่สองคู่ครับถ้ายังปิดลบอยู่อาจจะสลับสลับได้นะผมชอบอยู่สองคู่คือสามสี่ เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าสี่ สามเจ็ดครับเน้นไปที่สามสี่เน้นไปที่เก้าสี่สามเจ็ดนะครับ เนาะเน้นเองนะ <laughs> ยังไงลองพิจารณาถ้าเม็ดเดียวก็ สี่เก้าครับเม็ดเดียวสี่เก้า สี่เจ็ดเก้าแตก <laughs> มันโนสี่เจ็ดเก้าแตกหรือห้าเจ็ดสี่มาเหมือนเดิมอีกก็ไม่ทราบได้เนาะโอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับจีนบ่ายเนาะครับ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปของผมนะครับกรุณากดติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็ ถ้ามีรบกวน ถ้ามีโฆษณารบกวนเนาะอย่ากดข้ามนะครับช่วยดูด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ